สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรญาติธรรมช่องบายศรีเทวนาคานะคะ เรามาดูการติดบายศรีพรหมเปิด เปิดทรัพย์หนุนดวงกันนะคะ เป็นบายศรีหลักสามชั้น เรายึดหลักสามชั้นขึ้นไป อันนี้เป็นบายศรีอ่าพรหมบัลลังก์พรหม ติดกรวยสังวานก่อนนะคะ กรวยสังวานกรวยยอดบายศรี ตัดเป็นลายสังวานเทพ ตัดเป็นลายสัง สังวานเทพเทวดา อ่า ติดกรวยบายศรีก่อน ติดกรวย ติดช่อกรวยบายศรี ติดลายสังวานนั่นแหละค่ะ ติดสังวานนู้นเรียกอีกอย่างหนึ่งก็สังวาน สังวานเทพ บนช่อกรวยบายศรี อันนี้เป็นบายศรีใบตาลร้วนยอดใบตาลทำจากยอดใบตาลล้วนๆอ่า จะว่าร้วนก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าอยากได้สีสันหรือว่าเน้นสีสันนิดนึง เราก็ อ่าแอบแซมแอบแซมอ่าริบบิ้นสีสันของริบบิ้นสีอ่าอันนี้ก็แล้วแต่จะหาได้แล้วแต่ความชอบแต่ถ้าจะให้ริบบิ้นที่เข้ากับสีของใบตาลจริงๆเวลาใบตาลแห้งแล้วมันจะขาวออกขาว เราจึงใช้สีแดงสีขาว อ่าช่ออ่อนเขา คือยอดกรวยข้างบนจริงๆอ่ะยอดจริงๆเราใช้สีขาว เพราะว่าอยากให้มันเป็นสีขาวบริสุทธิ์ด้วย เลยใช้สีขาวจริงๆว่าจะใช้สีชมพูด้วยแหละ อ่าแต่ริบบิ้นมันไม่มีสีชมพูมีแต่สีขาวเลยใช้สีขาวกับสีแดง สีแดงหรือสีโอรสก็ได้ อืมเวลา ตาลแห้งแล้ว ยอดตาลแห้งมันจะออกสวยอ่ามันจะมันจะอ่าระดับสีมันจะไล่เรียงกับ อันนี้เนาะ เอาเด็กอยากให้สีสันสวยงามสักนิดหนึ่งก็ติดริบบิ้นก็ได้ติดลายสังวานเสร็จอันนี้การติดโฟมเนาะติดฐานโฟมขึ้นอยู่กับพานเนาะพานเล็กพานใหญ่อ่าเพราะว่าจริงๆเราใช้ช่อ ช่อใบสีทั้งหมดมันจะมียี่สิบสี่ช่ออันนี้ถ้าติดมันก็จะแน่นหนาอ่าสามชั้นนี่ดูแน่นหนาแน่นอนถ้าว่าใบสีเราเอ่อ พานเราเล็ก ติดใบสีมันจะดูแน่นหนาแล้วอาจจะไม่โปร่งดูไม่สวยแต่อันนี้มันพานเล็กเราหาพานไม่ได้จริงๆเรามาติดหลายชั้น ห่อ ห่อฐานใบสี อ่าติดโฟมอ่ะหลายชั้นหน่อย อ่าดูสูงดูโปร่ง เลยติดอ่าแต่แต่ละชั้นเราก็จะ สูงประมาณ อ่าสองนิ้วสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งอย่างเงี้ย เราใช้สองชั้นนะคะติดกันประมาณก็ประมาณห้านิ้วนั่นแหละห้านิ้ว อ่าแต่ละฐานประมาณห้านิ้วมันจึงจะดูติดแล้วมันสวยแต่อันนี้เรามาทำตัวอย่างให้ดู อาจจะดูแน่นหนานิดนึงดูไม่โปร่งเท่าไหร่ เพราะว่ามัน อ่าฉุกละหุกเนาะ ทำไม่ทัน พอดีเราตัดครั้งเดียวตัดไปหายอดตาลมาได้ครั้งเดียวแล้วก็ทำให้มันพอเพียงเลย เพื่อจะ เอามาทำรีบเร่งในการติดเพราะว่าธุระมันเยอะ ธุรกิจภารกิจหน้าที่เยอะ ก็ปลีกเวลามาทำให้ดู ทำคลิปให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นช่อลูกนะคะช่อลูกแม่เจ็ด ติดแม่เจ็ดก่อน แม่เจ็ดนี้เราจะติดฉีดอ่าสี่ช่อสี่ทิศนะคะสี่ด้าน สี่มุมสี่มุมของพานบายศรีเราติดได้สี่มุม อ่าเป็นแม่เจ็ด เป็นลักษณะของชุมชนบุคคลสื่อสัมพันธไมตรีการเข้าหาดูแลซึ่งกันและกันการเข้าสังคมรู้การควรไม่ควรรู้ตัวรู้ตนรู้ชุมชนรู้บุคคลนี่เนี่ย อ่าเข้าหาดูแลกันอันนี้บริบทของสังคมนะคะบริบทของสังคมก็อันนี้ตัวนี้อ่าแปลความหมายให้ตรงตัวเป็นภาษาไทยเนาะอ่าไม่ต้องใช้ภาษาบาลี ไม่ต้องอิงแอบภาษาบาลีอ่าเพราะว่า อธิบายความหมายของบายศรีไปเลย อันนี้นิ้วบายศรีแม่เจ็ด แม่เจ็ดติดสีช่อสี่ สี่มุมสี่มุมของพานนะคะ สี่ด้านเนี่ยแหละสี่ทิศ ติดแม่เจ็ดให้ครบสี่ทิศสี่ช่ออันนี้จะติดเป็นช่อโลกนะคะติดเป็นช่อโลกก่อน อ่าเพราะว่ามันเป็นช่อ ช่อโลกแล้วที่เราติดลงนี่แหละติดลง อ่า ฐานบายศรีใช้ปลายช่อ อ่า ปลายช่อลง อ่าติดปลายช่อลง มาติดปลายช่อลงครบสี่ทิศสี่ด้านแล้วเราก็จะติด แม่แปดอันนี้แม่แปด แม่แปดนี่ติดสลับกับแม่เจ็ดนะคะแม่แปดติดสลับกับแม่เจ็ด ความหมายของแม่แปดก็คือ อ่าเราว่าอ่าเราถือเอาความหมายว่าเป็นศีลอันบริสุทธิ์อืม แม่แปดเป็นศีลอันบริสุทธิ์ อ่าหรือว่าการงานที่ชอบ อาชีพที่ชอบ อ่าประพฤติตัวประพฤติตนเป็นสัมมา สัมมาอะ กัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาสมาธิหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะให้ครบแปดข้อเนี่ย ถ้าคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมถึงศีลแปดให้บริสุทธิ์ก็จะรู้ว่าการงานที่ชอบอาชีพที่ชอบอืมประพฤติตัวอยู่ในสัมมาทิฏฐิ มีความเห็น อ่าอันชอบอย่างเงี้ย อ่ามีความดำริชอบเป็นอย่างไรเล่าอย่างเงี้ย อันนี้ก็อยู่แม่แปดตรงนี้แหละค่ะอ่าขันขันแปดของเรา หรือขันแปด ปฏิบัติอยู่ในสัมมาทิฏฐิที่ดี อันนี้ เราจะติด พานมันเล็กอันนี้ ยอมรับว่าพานมันเล็กไปหน่อยเพราะว่าคนคนประกอบพานบายศรี ต้องการให้มันดูกระทัดรัด ดูไม่เวลาเราเอาไปตั้งไว้ในห้องพระแล้วมันไม่เต็มนะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยบายศรีใบตาลมันเยอะ มันเยอะเราติดติดไปติดมาแล้วมันจะเต็มห้องพระ ก็อยากได้กระทัดรัดก็เลยใช้พานเล็ก พอติดพานเล็กแล้วมันก็ติดได้นะมันครบแปดทิศอยู่ค่ะแต่ว่า อืมเวลาเราขึ้นพานแล้วมันสามชั้นไงเป็นพานบายศรีสามชั้นพอติดแล้ว มัน ติดระดับความสูง มันก็สูงหน่อยแต่ว่ามันติดถ้าเราติดอ่ะ ติดลดหลั่นกันไป มันดูหนาแน่นมันอาจจะแออัดอ่า ให้ความห่างเว้นระยะความห่างของของช่อบายศรีแต่ละชั้นให้ห่างสูง สูงประมาณหกนิ้ว หกนิ้วเนาะพูดผิดขอโทษขออภัยหกนิ้วประมาณหกนิ้วอันนี้เป็นช่ออ่าแม่เก้านะคะเป็นแม่เก้ากำลังของพระจักรพรรดิก็คือมีสิบสี่ตัวนั่นแหละค่ะมีสิบสี่ตัว สิบสี่จักรพรรดิ เอาติดตัวนิ้วตัวนี่ติดนิ้วอ่าแถวเดียวนะสี่ครั้งแล้วก็ติดคู่ไปติดคู่ไปเรียกว่าบายศรียกกำลังอ่าบายศรีแม่เก้ายกกำลังสี่ทิศ สี่ทิศมีสิบสี่ตัวพันนิ้วนะคะตัวนี้ อ่า มีสิบสี่ตัว ติดสี่ด้านติดบนฐานแม่เจ็ดนะคะติดบนฐานแม่เจ็ดให้ติดบนฐานแม่เจ็ดอ่าตัวช่อช่อแม่ ช่อแม่แม่เก้า ยกกำลังพระจักรพรรดิกับช่อลูกก็เป็นแม่เจ็ด แม่เจ็ด ที่เราติดเนี่ย ในลักษณะนี้ สี่มุมในลักษณะนี้ แม่ แม่เก้ายกกำลังพระจักรพรรดิติดสี่มุมติดสี่ด้านติดบนตัวแม่เจ็ด ติดบนตัวแม่เจ็ดก่อน อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็นแม่เก้าเหมือนเคยแม่เก้าเหมือนเหมือนเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเป็นแม่เก้ายกกำลังพระโสรสอันนี้มีสิบหกตัว อ่าตัวนิ้วอ่ะ ตัวนิ้วจะมีสิบหกตัว อ่าตัวนิ้วจะมีสิบหกตัว นิ้วจะมีสิบหกตัวติดสี่ช่อสี่ทิศเหมือนกัน แม่เก้ายกกำลัง อ่ากำลังพระโสรส มีสิบหกตัว แม่เก้ายก ยกกำลังสิบหกพันนิ้วก็ได้ จะเรียกง่ายๆเนาะเพื่อมาเห็นหลงกับช่อฟ้า เพราะว่าช่อฟ้ามันจะมีช่อฟ้าสิบหกพระโสรสกับอ่าช่อฟ้าสิบหกพระจักรไอ้สิบสี่จักรพรรดิ มันจะมีอย่างนี้ บายศรีช่องบายศรีเทวนาคา อาจจะทำแตกต่างของกับของช่องอื่นเนาะ อ่าเพราะว่ามันมีบายศรียกกำลังกับบายศรีช่อฟ้าเนี่ย จะมีสิบหกตัวพันนิ้วหรือว่าสิบสี่ตัวพันนิ้วเหมือนกัน อ่า แล้วบางทีก็อาจมีสิบห้าตัวเนี่ยบายศรีเฉพาะบายศรียกกำลังอ่ะมีสิบสี่ตัวสิบห้าตัวสิบหกตัว อย่างนี้ อ่ามันจะมีอย่างนี้ ติดครบด้านครบ อ่าบายศรีบายศรีอ่าแม่เก้ายกกำลัง อ่า กำลังกำลังพระโสรสหรือว่า บายศรีแม่เก้ายกกำลังสิบหกพันนิ้วเนี่ย เราติดบนแม่แปดนะคะติดบนตัวแม่แปด ตอนนี้ก็จะเป็นช่อฟ้าแม่สิบสี่ติด อ่า แม่สิบสี่ติดให้สูงไปกว่าตรงนี้หน่อยหนึ่งก็ได้นะคะติดอ่าเราอาจจะติดตรงปลายช่อยอดอ่าบายศรีฐานที่หนึ่งแหละค่ะ ติดให้สูงกว่าฐานที่หนึ่งตรงปลายช่อยอดเพราะว่าดูมันจะได้มันจะได้ระดับกันมันจะได้ความสวยงามแต่อันนี้คนประกอบช่อบายศรี อ่าประกอบพานบายศรี รีบเร่งค่ะเพราะว่าลูกโทรมาให้ไปรับ อ่าเพราะว่าจะต้องรีบไปรับลูกที่โรงเรียนอาจจะติดดูแล้วมันดูอาจจะแน่นอืมแม่สิบสี่ติดก่อนนะคะฐานที่สองใช้แม่สิบสี่ช่อฟ้า อ่าเป็นแม่สิบสี่ช่อฟ้า อ่าตัวนิ้วสี่อ่าตัวนิ้วตัวนิ้วสี่ตัวติด โอ้ไม่ใช่อันนี้ตัวนิ้วห้าตัวติดติดห้าตัวก่อนแม่สิบสี่นี่ที่ติดห้าตัวก่อนแล้วกลับด้านติดสิบสองตัวมันจะเป็นสิบสี่ตัวพันนิ้ว ขอโทษขออภัยบางครั้งมันก็ลืมอ่ะเนาะ บางครั้งก็ลืม อ่าขอโทษขออภัย อ่า แม่สิบสี่ช่อฟ้าตัวนี้ อ่าติดห้าตัวก่อนเสร็จแล้วค่อยติดเก้าตัว พูดผิด อ่า พูดผิดพูดใหม่ได้เนาะขอโทษขออภัยในการนำเสนอ บางครั้งมันลืมค่ะบางครั้งมันลืม อ่า แม่สิบสี่ช่อฟ้าใช้ตัวตัวพันนิ้ว ตัวพันนิ้วติดห้าตัวแล้วกลับด้านช่วงที่เป็นช่อฟ้าเราจะติดห้าตัวเสร็จแล้วกลับด้านติดเก้าตัว อ่าเป็นช่อฟ้าแม่สิบสี่ เป็นช่อฟ้าแม่สิบสี่ อันนี้พรม อ่าเปิดทั้งสี่ด้านทิศอ่าพรมเปิดหน้าสี่ทิศ อ่าแต่ว่าช่อใบสีเราจะเปิดทั้งหมดสี่อ่าแปดช่อนะคะเพราะว่าใบสีช่อฟ้ามันจะมีแปดตัวเนาะแปดตัวเนี่ยมันจะมีอยู่สองแม่แม่ใหญ่ๆก็คือแม่สิบสี่กับแม่สิบหก อันนี้แม่สิบหกติดอย่างไรแม่สิบหกก็ติดบนฐานฐานชั้นที่สามนั่นแหละติดเป็นช่อยอดชั้นที่สาม อ่าแม่สิบหกก็จะติดสี่ช่อสี่ทิศเหมือนกันแม่สิบหกเนี่ย มันจะมีสี่ตัวติดสี่ตัวก่อน อันนี้เป็นแม่สิบหกเลยนะคะ อันนี้ อืม เพราะว่าเมื่อกี้นี่ช่อแม่สิบสี่ อันนี้แม่สิบหก อ่า เวลานี้มันจำสับสนกัน ขอโทษขออภัยเนาะ อันนี้แม่สิบหกละ ติดสี่ตัว แม่สิบหกนี้ติดสี่ตัวก่อน ตัวพันนิ้วติดสี่ตัวเสร็จแล้วกลับด้านติดสิบสองตัว มันจะได้สิบหกตัวพอดี อ่า ที่เป็นช่อฟ้าติดสี่ตัว กลับด้านมาติดสิบสองตัวจะเป็นสิบหกตัวพันนิ้ว สิบหกตัวพันนิ้วตัวนี้ก็คือช่อฟ้านั่นแหละค่ะ ช่อฟ้าสิบหกโสรส อืม มันจะเป็นลักษณะนี้ อ่า มันก็จะแตกต่างไปจากช่อแม่เก้ายกกำลัง เราถ้าเราติดช่อใบสีให้สูงกว่าตรงนี้หน่อยหนึ่ง อ่า อันนี้เราติดติด อ่า ด้วยความเร่ง เร่งรีบ นี่จะรีบไปรับลูกที่โรงเรียนก็เลย อ่า ติดพอให้ดูคร่าวๆ แต่ถ้าติดจริงๆ ติดสูงกว่านี้มันจะได้สวยกว่านี้เนาะค่ะ ประมาณนี้นะคะ หากชอบใจถูกใจในการนำเสนอของช่องบายศรีเทวะค่ะ นาคาก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการนำเสนอของเราเพื่อกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
บายศรีเทวนาคา ศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา